ไม่ตรงนะคะ
ถ้าผมเป็นโอ๊ตนะ ผมจะตั้งใจดูเหรียญมากกว่านี้ผมพูดอย่างนี้นะโอ๊ตต้องตั้งใจดูให้มากเพื่อบอกจุดที่มันมีผลต่าง ในความเข้าใจของเราให้ได้มากที่สุด โอ๊ตยังไม่เคยเห็นเหรียญเลยนะโอ๊ตต้องตั้งใจดูให้ดี สิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดถ้าเป็นผมผมจะตั้งใจดูให้มากๆแล้ววิเคราะห์ออกมา ว่ามันแตกต่างจากความคิดของเรายังไงอันนี้คือสิ่งที่สำคัญบอยเองเขาเป็นเจ้าของเหรียญอยู่แล้วเขาเห็นเหรียญเขาวิเคราะห์ได้แต่โอ๊ตเองเนี่ยเห็นเหรียญแค่แวบเดียวแล้วไม่ตั้งใจดูแบบ 100% อันนี้คือสิ่งที่ผมอยากให้โอ๊ตเข้าใจโอ๊ตต้องตั้งใจดูแล้วมีของมาเปรียบเทียบตัวตัดด้านข้างแบบจริงจัง ตัวตัดตรงนี้ไม่เหมือนเพราะอะไรเราต้องให้เหตุผลกับประชาชนให้ดีแค่นั้นครับนะอันนี้เรื่องง่ายครับนะอันนี้ผมว่าเป็นเรื่องง่ายเลย นะครับแต่ว่าต้องค่อยๆทำความเข้าใจ นะครับเนาะ ผมถึงบอกว่าโอ๊ตอ่ะจะได้เปรียบบอยไม่ได้หรอกเพราะโอ๊ตไม่ได้อยู่กับเหรียญ มีโอกาสโอ๊ตก็ไม่ดูให้ดีไม่ตั้งใจดูให้ดีแล้วไม่บอกในสิ่งที่มันเป็นจุดข้อลบในใจของโอ๊ตโอ๊ตดูไม่ได้โอ๊ตต้องดู ถามผมอย่างเงี้ยผมต้องดูขั้นต่ำครึ่งชั่วโมง แล้วก็เปรียบเทียบกับทุกมุม แล้วต้องมีเหรียญเทียบด้วย เพราะเหรียญนี้มันไม่เคยปรากฏขึ้นมาแล้วบล็อกตัวหลังเนี่ยมันเป็นคนละตัวกับบล็อกอัลปาก้าธรรมดา นึกออกไหมมันต้องเอามาเปรียบเทียบกันเขามีเวลาเขาเปรียบเทียบได้เขาเหรียญอยู่กับเขา นึกออกไหม อยากให้เข้าใจในมุมนี้ของผม ผมเป็นคนพูดชัดจริงๆแต่สิ่งหนึ่งบางทีด้วยความขัดแย้งเราพูดออกมาเนี่ยบางทีมันไม่ 100% เราพูดออกไปไม่ได้จริงๆนะครับ นะถ้าให้เหรียญอยู่กับผม เหรียญเปรียบเทียบครบผมพูดได้เลยภายใน1ชั่วโมงผมสรุปออกมาให้เป็นฉากๆได้หมด นะครับนะ คือมันอย่างที่ทุกคนกังขาไงเขาก็บางคนเขาก็ดูความคมด้วยดูรายละเอียดส่วนอื่นด้วยก็อยากให้นั่นน่ะรายละเอียดเนาะ วันนี้ข่าวมันเป็นสิ่งที่ดีนะมันเป็นเพิ่มความกระจ่างให้กับทุกๆฝ่ายจริงๆนะครับ เนาะเลย
สายตาคุณพจน์มองออกแต่คุณพจน์ไม่พูด ต้องดู
ผม ต้องทำการบ้านจริงๆครับเราต้องทำการบ้านจริงๆถ้าได้ทำการบ้านผมสามารถพูดออกมาได้ผมยืนยันได้เอาอย่างนั้นดีกว่าแต่ต้องให้ผมนั่งดูสักพักหนึ่งนะครับแล้วมีเหรียญเปรียบเทียบให้โอเค นะครับเนาะก็พูดได้นะครับ